รวงรักร้อยใจ ประพันธ์โดยมณีภัทรสร พากย์เสียงโดยมณีภัทรสร ก่อนไปรับฟัง มณีขอแจ้งให้นักฟังทุกท่านทราบก่อนนะคะว่า นิยายเรื่องนี้ มณีพากย์เสียงเองค่ะ มีข้อผิดพลาดประการใด มณีขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ มณีสัญญาว่าจะแก้ไขและปรับปรุงให้ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณนักฟังทุกท่านค่ะ ที่ชื่นชอบนิยายของมณีภัทรสรนะคะ ขอบคุณค่ะ บทที่ 9 เด็กเจ้าเล่ห์ ว้ายพี่แทน ใบบัวกรีดร้อง เมื่อเท้าลอยขึ้นจากพื้น มอเตอร์ไซค์ที่ค่อมคาไว้ล้มลง ดีที่คนตัวโตใช้ขายันมันเอาไว้ ร่างบางถูกกอดรัดแนบไปกับอกแกร่ง แทนไทยช้อนตัวหญิงสาวขึ้นมาในท่าเจ้าสาว และพาเดินเข้าไปด้านใน พี่ พี่จะทำอะไร ร้องเสียงหลงเมื่อเขาพาเธอเข้ามาในส่วนที่เป็นห้องนอน แทนไทยไม่ตอบคำถาม เพราะโมโหที่เธอกวนประสาทเขา โยนคนในอ้อมแขนลงบนที่นอนแล้วตามมาค่อมทับ ใบบัวตกตะลึงตาค้าง ที่ถูกจู่โจมแบบไม่ทันได้ตั้งตัว หญิงสาวตะกายหนี เมื่อร่างสูงใหญ่โถมเข้ามา ตั้งแต่เกิดมา นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้ใกล้ชิดกับผู้ชายแบบถึงเนื้อถึงตัว ที่ผ่านมา เธอก็เคยใกล้ชิดกับเขา แต่ไม่ใช่ลักษณะนี้ พี่แทนปล่อยฉันนะ ร้องรั่นพร้อมกับดิ้นหนี เนื้อตัวสั่นเทา เธอไม่ได้ไร้เดียงสา จนไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไร ที่ผ่านมาเธอนับถือเขาเป็นพี่ชาย และคิดว่าแทนไทยเห็นเธอเป็นน้องสาว เคยใกล้ชิด เคยนอนร่วมมุ้ง ตอนที่เธอกล่อมรวงข้าวนอน แทนไทยก็ไม่เคยทำแบบนี้ ความกลัวเข้าเกาะกุมหัวใจ เมื่อใบหน้าของชายหนุ่มซุกไซ้ลงมาตามซอกคอ มือของเขาล็อกแขนเธอไว้ มือข้างที่ว่างลูบลงมาตามแผ่นหลัง แม้จะมีเสื้อยืดตัวโคร่งขวางทาง แต่ใบบัวกลับรับรู้ได้อย่างชัดเจน ยามที่ผิวเนื้อถูกมือหยาบกร้านของเขาสัมผัสลงมา พี่แทน ปล่อยฉันนะ ทำไมพี่ทำแบบนี้ เมื่อไม่อาจต่อสู้ขัดขืนกับแรงของเขาได้ ใบบัวก็ร้องออกมา เสียใจที่แทนไทยทำแบบนี้กับเธอ ไม่คิดเลยว่าคนที่รักและไว้ใจไม่ต่างจากคนในครอบครัวจะทำร้ายเธอได้ลง พี่แทน พี่แทน อย่าทำแบบนี้ สะอื้นไห้ เมื่อเสื้อยืดตัวใหญ่ถูกถอดออกทางศีรษะ ใบหน้าที่ซุกไซ้อยู่ตามลำคอไหลเรื่อยลงไปตามบ่าไหล่ ตาคู่คมมองปทุมถันคู่งามที่ถูกห่อด้วยเสื้อชั้นในลายการ์ตูนสีหวาน นิ้วเรียวแกะตะขอเสื้อในเธอออก ลอบกลืนน้ำลายลงคอเมื่อเห็นความอวบอิ่มของบัวงาม เอวบางร่างน้อย แต่กลับขนสิ่งนี้มาเสียมากมาย เคยเห็นตอนที่เสื้อผ้าแนบเนื้อ แต่ไม่คิดว่าจะมีเยอะขนาดนี้ ตาคู่คมมองสำรวจไปทั่ว แล้วไปหยุดที่ใบหน้าอาบน้ำตาของคนที่นอนตัวสั่นอยู่บนที่นอน พี่แทนอย่าทำฉันเลยนะ ขอร้องออกมาอย่างน่าสงสาร น้ำตาไหลลงมาเป็นสาย เนื้อตัวสั่นด้วยความกลัว กลัวเหรอ เสียงแหบพร่าเอ่ยถาม พร้อมกับใช้ปลายนิ้วเช็ดน้ำตาออกจากใบหน้าของเธอ ปล่อยมือออกจากแขนเรียวที่จับยึดเอาไว้ คนตัวเล็กลุกขึ้น คว้าผ้าห่มที่วางอยู่ใกล้ๆมาห่อกาย แล้วถอยหลังไปติดฝาผนัง สะอื้นออกมาสุดเสียง พร้อมกับประนมมือไหว้เขา ฉันจะไม่มายุ่งกับพี่อีก พี่อย่าทำฉันนะ ฉันกลัวแล้ว ขอร้องด้วยเสียงสั่นเครือ ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่พี่แทนไทยคนเดิมของเธอ แทนไทยมองการกระทำของหญิงสาว เขาน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ มองหน้าพี่ เสียงห้าวออกคำสั่ง ใบบัวส่ายหัวไปมา ก้มหน้าหนีเขา พี่บอกให้มองหน้าพี่ ครั้งนี้ไม่ใช่พูดแต่เป็นตวาด คนตัวเล็กเงยหน้าขึ้น มองหน้าเขาผ่านม่านน้ำตา กลัวจนลนลาน กลัวอะไร ถามด้วยความโมโห ก็เห็นกันอยู่เกือบทุกวัน แม้พักหลังๆ เธอจะไม่ได้มาหาก็เถอะ ร่างสูงขยับเข้าหา คนตัวเล็กตาค้างจะถอยหนีหลังก็ชนกับกำแพงเสียแล้ว มองหน้าพี่ พี่คือพี่แทนของบัวไง มือสาก ลูบลงบนแก้มใส ที่เต็มไปด้วยน้ำตา จับคางเล็กให้ใบหน้าสวยเงยขึ้นมองสบในตาของเขา พี่คือพี่แทนของบัวไง แทนไทยย้ำคำเดิม ก่อนจะประกบปากลงมาบนกลีบปากบาง ที่เขามั่นใจว่าไม่เคยมีชายใดเคยสัมผัสมาก่อน ใบบัวไม่เคยมีแฟน และไม่เคยคบใคร มือบางยกขึ้นค้ำอกแกร่ง หัวใจเต้นแรง เมื่อสัมผัสกับผิวเนื้อเปล่าเปลือยของเขา ปากหนาจูบซับลงมาบนเรียวปากงาม ดูดดึงริมฝีปากเล็ก บังคับให้เธอเผยอปากออก ใบบัวหันหน้าหนีเมื่อถูกรุกราน มือหนาจึงจับยึดท้ายทอยเธอเอาไว้ จูบพี่ เสียงแหบพร่ากระซิบชิดบนปากอิ่ม หัวใจดวงน้อยเต้นคร่อมจังหวะ ไม่รู้ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคืออะไร ตกใจกลัว แต่กลับรู้สึกวาบหวามไปกับสัมผัสของเขา พี่แทนปล่อยบัวก่อน ใช้น้ำเย็นเข้าลูบ เพราะคิดว่าแทนไทยคงไม่ใจร้ายกับเธอ เขาเองก็มีคนรักอยู่แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้น่าจะมาจากความพลั้งเผลอ ถ้าเป็นเวลาปกติ แทนไทยจะไม่ทำแบบนี้แน่ๆ บัวยังเด็ก พูดเพื่อเอาตัวรอด เขาเป็นผู้ใหญ่บ้าน ต้องรู้กฎหมายเกี่ยวกับเด็ก ต่อให้เป็นคนธรรมดา ก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่เขากำลังทำเรียกว่าอะไร ไหนว่า19แล้ว โตแล้วไม่ใช่เหรอ แทนไทยดักคอ เมื่อกี้ยังท้าเขาเหยงๆ ประกาศก้องว่าโตเป็นสาวแล้ว บัวโกหก บัวเพิ่งจะ17เอง อายุ17อยู่ในช่วงอันตรายหญิงสาวคิดในใจ ฮึฮึ ผู้ใหญ่หนุ่มหัวเราะให้กับคำพูดของเด็กเจ้าเล่ห์ที่หาทางเอาตัวรอดจากเขา มือหนาบีบลงที่จมูกเล็กเชิดรั้น แล้วจูบหนักๆลงบนปากอิ่ม ใบบัวมองตาเขาที่ตอนนี้อยู่ชิดกับใบหน้าของเธอ พี่ถามว่าจะไปเรียนต่อที่ไหน คิ้วเรียวย่นเข้าหากัน เมื่อแทนไทยวกกลับมาเรื่องเดิม ออกไปคุยกันข้างนอกนะพี่ เมื่อเห็นเขาเริ่มใจดี ใบบัวก็ร้องขอ อยู่กันในนี้ไม่ดีแน่ๆ เผื่อเขาโกรธแล้วทำแบบเดิมขึ้นมาอีก เธอจะทำยังไง คุยกันในนี้แหละ คนที่นั่งอยู่ตรงหน้าล้มตัวลงนอน แล้วดึงเอวคนตัวเล็กให้นอนลงมาด้วยกัน จัดท่าให้เธอหนุนแขนเขาต่างหมอน นอนตะแคงมองหน้าเธอ พี่แทน ใบบัวตกใจกับท่าทางใกล้ชิดนี้ หลงคิดว่าจะรอดแล้ว หญิงสาวใช้สองแขนกอดตัวเองเอาไว้ เพื่อกั้นไม่ให้หน้าอกแนบชิดไปกับหน้าอกของเขา มือหนาลูบลงบนแก้มสาว เก็บผมยาวเคลียร์ไหล่ไปไว้หลังหู แล้วหอมลงมาที่แก้มเนียนฟอดใหญ่ หัวใจดวงน้อยเต้นระส่ำ คำถามเดิมๆยังวนเวียนอยู่ในหัว ไม่เข้าใจว่าเขาทำแบบนี้ทำไม บทที่10เผลอแต่ห้ามพลาด ใบบัวซุกหน้าลงกับแผงอกแกร่ง เมื่อไม่รู้ว่าจะเอาสายตาไปวางไว้ตรงไหน หัวใจของหญิงสาวเต้นระส่ำ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เข้าใกล้ผู้ชาย โดยเฉพาะคนที่นอนอยู่ข้างๆ เธอไม่รู้ว่าแทนไทยทำแบบนี้กับเธอทำไม ที่ผ่านมาเขาไม่เคยมีทีท่าว่าจะสนใจ และที่สำคัญเขามีคนที่ชอบอยู่แล้ว อุ๊ย ร่างบางสะดุ้งเฮือก เมื่อมือสากวางลงมาบนเอว อย่า ตะครุบมือเขาเอาไว้ เมื่อแทนไทยทำท่าจะรูปต่ำลงไปมากกว่าเอว แทนไทยหยุดมือไว้แค่นั้น เมื่อคนตัวเล็กคว้ามือเขาเอาไว้ รับรู้ถึงอาการตัวสั่นของเธอ ก็ยิ่งเอ็นดู ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าทำไมทำแบบนี้ จากที่ตั้งใจจะรั้งเธอไว้ เพื่ออธิบายเหตุผลให้เธอเข้าใจ แต่เขากลับอุ้มเธอมาลวนลามเสียอย่างนั้น และพอได้สัมผัสกับความหอมหวานของเนื้อสาว ก็ยากจะตัดใจ สาบานว่าที่ผ่านมา เขาไม่เคยคิดอะไรกับเธอ แต่พอได้ยินคำว่าเธอจะไปจากชีวิตเขา กลับทำใจไม่ได้ซะงั้น อาจเป็นเพราะเขาชินกับการที่มีเธอเสียแล้ว บัวได้โควต้าที่วิทยาลัยพยาบาล แต่บัวอยากลองสอบที่อื่นด้วย เผื่อได้ ใบบัวรีบตอบคำถามที่แทนไทยถาม เพราะอยากไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ไหนว่าถ้าได้พยาบาลก็จะเรียนที่นี่ไง เสียงห้าวเข้มขึ้น ไม่พอใจที่เธอยังจะหาตัวเลือกให้ตัวเอง ทั้งๆที่ตั้งใจไว้แล้วว่าจะเรียนในตัวจังหวัด เผื่อได้ที่ดีกว่า พูดจบก็ต้องสะดุ้งเฮือก เมื่อมือที่วางอยู่ตรงช่วงเอวบีบลงมาอย่างแรง พร้อมกับร่างสูงใหญ่ของคนที่นอนอยู่ข้างๆ พลิกขึ้นมาคร่อมทับ แทนไทยขบกรามแล้วมองหน้าคนใต้ร่างนิ่งๆ พี่แทน ใบบัวตัวแข็งทื่อ เมื่อแทนไทยทำท่าจะรุกรานเธออีก ก็บอกไปตามตรง เขาจะเอาอะไรอีก ใครก็อยากมีอนาคตที่ดีทั้งนั้น ถ้าเธอสอบติดที่ดีกว่า เธอก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง แทนไทยบีบมือลงมาบนเอวคนตัวเล็กด้วยความโมโห เมื่อคำพูดของใบบัว ตอกย้ำคำพูดที่ทีมลูกหาบพูดใส่หน้าเขา ใบบัวไม่เคยคิดอะไรกับเขา เธอกำลังจะมีอนาคตที่ดี วันข้างหน้า เธอจะเจอคนที่ดีกว่า เขาเก็บคำพูดของคนในวงเล่า มาคิดอยู่หลายวัน แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ใบบัวเลือกอนาคต ของตัวเองเป็นอันดับแรก อย่าพี่อย่าทำแบบนี้ ร้องห้ามเมื่อแทนไทยก้มลงมาหา แล้วซุกไซไปตามซอกคอ เขาหยุดแล้ว แต่ทำไมถึงทำอีก แทนไทยกระชากผ้าห่มผืนน้อยที่เธอใช้ปิดบังร่างกายออก แล้วโยนไปอีกทาง มือหยาบกร้านแบบคนที่ทำงานหนัก ลูบลงมาบนผิวเนื้ออ่อนนุ่ม แล้วมาหยุดอยู่ที่มือที่ใบบัวปิดบังหน้าอกของตัวเองเอาไว้ คว้าข้อมือเล็กทั้งสองข้าง แล้วเอาไปรวบไว้ที่หัวด้วยมือเพียงข้างเดียว มือข้างที่ว่าง บีบขยำลงมาบนดอกบัวงาม ที่กำลังชูช่อท้าทายเขา ใช้นิ้วหัวแม่มือปาดไล้ไปมาบนเม็ดสีชมพู จนมันหดเกร็ง ขนอ่อนของหญิงสาวลุกชัน เมื่อได้รับสัมผัสนี้จากเขา พี่แทน อย่าทำบัวเลยนะ เราเป็นพี่น้องกันนะพี่ ใบบัวเอ่ยขอร้อง ยกข้อนี้ขึ้นมาอ้าง เขาเห็นเธอมาตั้งแต่เด็ก ทำลายเธอลงจริงๆหรือ อย่างน้อยก็น่าสงสารเธอบ้าง เธอก็ไม่ต่างจากน้องสาวของเขา หัวใจแกร่งกระตุก เมื่อได้ยินประโยคนี้ ในสายตาของเธอ เขาก็เป็นได้แค่พี่ชายเท่านั้น เธอไม่เคยรู้สึกอะไรกับเขาเลย แล้วเขาล่ะ รู้สึกอย่างไรกับเธอกันแน่ ถ้าพี่ไม่ให้ไปเรียนที่อื่น บัวจะเชื่อพี่ไหม เสียงแหบพร่าเอ่ยถาม ใบบัวขมวดคิ้ว เพราะไม่เข้าใจคำถามของเขา อยู่กับพี่อยู่กับรวงข้าวได้ไหม แทนไทยพูดต่อ ตาคมเข้มมองลงไปในดวงตาคู่สวย ที่กำลังมองอยู่ที่เขา ใบบัวเข้าใจความหมายของคำพูดเขา แทนไทยขอให้เธออยู่ เพราะไม่อยากให้เธอทิ้งรวงข้าวไปไหน บัวไม่ทิ้งหลานหรอกพี่ เคยรักรวงข้าวยังไงก็รักอย่างนั้น บัวแค่อยากมีอนาคตดีๆ จะได้ไม่ลำบากไง ใบบัวอธิบายเหตุผล สังคมของคนที่นี่ให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นหลัก ลูกบ้านไหนที่เรียนจบสูงๆ พ่อแม่ก็จะมีหน้าตา ช่อผกาจบแค่ม.3 และมีครอบครัวตั้งแต่ยังน้อย นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้พ่อแม่ไม่ค่อยกล้าสู้หน้าใคร เธอจึงอยากทำให้พ่อแม่ภูมิใจ ที่มีลูกเรียนจบสูงเหมือนบ้านอื่น แม้เธอจะไม่ใช่ลูกรักของพ่อแม่ก็ตาม แทนไทสะดุดหูกับคำพูดของหญิงสาว เธอเข้าใจว่าทำนาลำบาก เป็นชาวนายากจน น่าจะเป็นเพราะที่บ้านของเธอยังเป็นหนี้อยู่ และคงได้ยินพ่อกับแม่บ่นเรื่องราคาข้าวให้ฟัง ในขณะที่เขาและคนอื่นๆ กลับได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ข้าวราคาถูกก็จริง แต่ถ้าไม่มีหนี้สินก็อยู่ได้สบายๆ สาเหตุที่บ้านเธอมีหนี้ก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับนา เพราะหนี้ธ.ก.ส.ก้อนสุดท้าย ใช้ไปตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นลูกเขย หนี้ใหม่ที่เกิดขึ้น น่าจะกู้มาให้ลูกสาวคนโต กับสามีคนไหนสักคนเอาไปลงทุน บัวอยากเป็นหมอนะพี่ เมื่อเห็นเขาเงียบไป ใบบัวก็พูดต่อ หมอได้เงินเดือนเยอะ ถ้าบัวเป็นหมอ บัวจะมีเงินเดือนเยอะๆ บัวจะได้ใช้หนี้ให้พ่อ นี่เป็นเพียงเหตุผลหนึ่ง แต่ในใจที่แท้จริงของเธอคือ หมอคืออาชีพที่ดีที่สุด ถ้าเธอได้เป็นหมอจริงๆ คนที่เคยดูถูกครอบครัวของเธอจะต้องกลับคำพูด โดยเฉพาะพวกชาวบ้านที่ชอบนินทาว่า อีกหน่อยเธอก็ท้องคาบ้าน เพราะมามั่วอยู่กับผู้ชาย จะต้องเสียใจที่มองเธอผิดมาตลอด เธอมาช่วยแทนไทเลี้ยงลูก เพราะเป็นห่วงหลาน ที่บ้านเขามีคนมานั่งกินเหล้าก็จริง แต่ไม่มีใครลวนลามเธอ ทุกคนเห็นเธอเป็นน้อง โดยเฉพาะคนที่กำลังคร่อมทับอยู่นี่ เขาเห็นเธอเป็นน้องมาตลอดไม่ใช่เหรอ พี่แทนปล่อยบัวนะพี่ พี่มีคนรักอยู่แล้ว อย่าทำแบบนี้เลยนะ บัวจะคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น พี่ก็แค่เมา ฮึฮึ แทนไทหัวเราะให้กับคำพูดของหญิงสาว ฉลาดเป็นกรด ยกนี่นั่นมาอ้างเพื่อเอาตัวรอด เขายังไม่มีคนรัก ที่ชาวบ้านพูดว่าเขากำลังคุยอยู่กับครู ก็คิดกันไปเองทั้งนั้น ยอมรับว่าครูก็สวยน่ารักดี แต่เขายังไม่คิดเรื่องนั้น และที่สำคัญ เขาไม่ได้เมา ยังมีสติครบถ้วน ใบบัวมองหน้าชายหนุ่ม พยายามหาคำพูดหว่านล้อมให้เขาปล่อยเธอไป สาบานเลยว่า ถ้าเธอหลุดออกไปได้ แทนไทยจะไม่ได้เห็นหน้าเธออีก ผลสอบจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ออกมาแล้ว เธอคิดว่าจะสละสิทธิ์ เพราะไกลเกินไป แต่พอมาเจอเหตุการณ์นี้คงต้องทบทวนใหม่ เธอรักรวงข้าวมาก และไม่เคยคิดจะทิ้งหลานไปไหน แทนไทยมีคนที่เหมาะสมมาดูแลลูก เธอก็เบาใจ สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในตอนนี้ เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เธอตัดสินใจไปไกลจากเขา พ่อกับแม่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ถ้าเธอกับพี่สาวมีสามีคนเดียวกัน ถึงแม้สองคนนี้จะเลิกกันไปนานแล้วก็ตาม แต่มันก็ไม่สมควร ที่สำคัญ เธอรู้ว่าแทนไทยไม่ได้คิดอะไรกับเธอ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ น่าจะเป็นเพราะอารมณ์ด้านมืดของเขา ที่อาจจะตกค้างมาจากความเมา เพราะเธอได้กลิ่นแอลกอฮอล์จากลมหายใจของเขา เผลอได้แต่ห้ามพลาด เขาเองก็ต้องเสียใจถ้ามารู้ทีหลังว่าเผลอทำอะไรกับเธอลงไป